มันไปแล้วมันไปแล้วมันไป
โอ้ยมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
ตาม
คุยกับมันยังไงอ่ะบอกมันยังไงเนี่ย
มึงไป ก็ถ้าอยู่ในห้องมึงก็อย่าเพิ่งกดแล้วมันเหมือนจะกดไมค์ได้มั้ง
โอเคโอเค
บอกเอ้ยวันนี้ขอโทษนายนะเราโดนจองตัวเรามีนัดเรามีซ้อมแข่ง
เพื่อนวันนี้ตีเต็มว่ะโทษทีวันนี้ซ้อมแข่งอยู่ โอเค กดเอาอย่างนี้ยังไงอ่ะ
กด
Pro player pro player
ไอ อะไรวะคลิกขวาเหรอไม่รู้อ่ะกดเอ้ยเนี่ยขวาล่างขวาล่างขวาล่างก็ leave party
อ๋อ
เพื่อนอ่ะรูปเพื่อนอ่ะ
อ๋อ <laughs> โคตรเท่เลยไอ้เหี้ย
<laughs> ซ้อมแข่ง นี่มันทีมชาติปะเนี่ย
เพราะว่าฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเล่นเปล่าเขาอ่ะ
เหมือนล่าสุดเล่นด้วยกันเมื่อวานอ่ะ
เหงาเว้ยเหี้ย
<laughs>
ทำไมกูไม่เห็นชื่อมึงอะบอส
มึงไม่เห็นกูได้ไงวะเนี่ยกูก็ไม่เห็นชื่อมึงเหมือนกันในพี
มึงเข้ามายังอะ กูไปทำอะไรวะเนี่ย stream กูเป็นอะไรวะเนี่ย
น่ะมึงลบเพื่อนกูแล้ว
stream กูมันเป็นอะไรวะไม่ on เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เพื่อนอ๋อนี่ไงมันหลุด stream หลุดโอเคมาละกูว่าทำไมไม่เห็นเพื่อนหลายวัน
เฮ้ยอะไรเนี่ยมีทองแดงด้วยจะเอาอ่ะ
ทองแดงอะไรวะ
กูว่าเรายังไม่พร้อมอ่ะพี่ยังไม่พร้อมหรอก
แดงอะไรวะ ทองแดงอะไรวะ
อืมใช่เรายังไม่พร้อมหรอก
เอาออกก่อนเอาปุ่มนั้นออกก่อนเปลี่ยนไปปุ่มอื่นนะจริงๆเลย
ไอ้นี้ธรรมดาไม่แดงอยู่แล้ว
อย่ามาหลอกซะให้ยาก
ตู้ยาตู้ยากดเร็วตู้ยา
แป๊บนึง
อ่านยังให้เป็นตู้ยาวไอ้
ตู้ยาคือใครวะ
เพื่อนพี่เตยไงพี่แก้วเขาอ่านชื่อพี่เตยเป็นตู้ยายูต้าตู้ยาหวนเราเล่นกันมาจะ2 อาทิตย์แล้วเรายังคิวกันไม่ถึง100อีกวะรวมกันเนี่ย
เล่นวันละไม่กี่ตาเอง
<laughs>
ใช่ไหม
บางเกมลงไปยังไม่ได้คิวเลยตายแล้ว
อันนั้นมันปกติอยู่แล้ว เช่นตานี้
อุ้ย
โอ้
<laughs> เช่นตานี้ยังไงล่ะ
กูจะไม่ลงหนามมวยนะ
ไหนหนามวย
ไม่มีหนามมวยนี่หว่า
ไหนหนามอุ้ยข้างหน้าซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายมีซ้ายมีตรงมานิดนึงตรงมานิดนึงตรงมานิดนึงเออตรงนี้ โอเครอด รอดกูว่ารอด
เฮ้ย
เอ้าพีมมาไหมอ่ะ
มาแล้วมาแล้วข้างหน้าตรงพี่เตย
เอ้ยเชี่ยกู เวียนหัวว่าไอ้เหี้ยพื้นมันเอียงอ่ะ
ตรงพี่เตย
มันขี่รถไปแล้วมันขับรถไปแล้ว
ไปดีกว่านี่ไงมันสแกนมาแล้วเนี่ยมีควันด้วย ดูนู่นนู่นนู่นมันวิ่งไปตึกนู้น เห็นไหมเห็นไหม
ปาระเบิดมา
เราขึ้นมาดีกว่าเราขึ้นมาดีกว่าไม่มีปืนว่ะ เดี๋ยวจะบุก
พี่เตยลงไปแล้ว
เอาเหรอ
พี่เตยลงไปแล้ว
ไม่มีปืนเลยเนี่ยมีแต่ระเบิด
มีแต่กระสุน
กระสุนกูพร้อมแล้วนะข้างหน้าก็มีคนว่ะ พี่เตยมีปืนยังอ่ะ
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
มีแค่ปืนพก
ข้างหน้ามีคน
เอาไงดีวะ ต้องหมัดแล้วล่ะ
ยังไงยังไงยังไง
อุ้ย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 ขอกระบอกหนึ่งเจี๊ยปืนก็ไม่มีว่ะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ข้างหน้าข้างหน้าปีนมาแล้วปีนมาแล้ว หน้าเลยบอส
เอ้ยเราอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ยระวัง
เจอระเบิดเจอระเบิดเจอระเบิดพี่เป็นไงล่ะน้อง พี่ตายพี่ตาย อุ้ยเป็นไงเจอระเบิดพี่เอาล่ะจังหวะนี้โดโดโดอุ้ยเชี่ย ไปแล้วไป
อุ้ยเหี้ยแตก
สวย
แตกครับ
มายังมายัง ไปข้างบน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 
อุ้ยเอาแตกแล้ว
ลูกกระสุนไม่มีว่ะ
มันบินอ่ะมันบินมาว่ะ
กระสุนอะไรพี่
สุนส้ม
ไอพี่หนีก็นะพี่หนีก่อนหนีเลยหนีเลย ไปแล้ว เฮ้ยไปทางนั้นทำไมแล้วมันอยู่ ตีเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนใครวะน่ะ
หนีหนีหนี
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนเอาหลังเข้าหลังเข้าเอ้า อะไรกันมันเนี่ย
วอร์มวอร์มเฮ้ยมีคนข้างหลังเรา
มุดท่อป่ะมุดท่อป่ะ
มุดเหรอ
มุดไหมตรงนี้มีบ้านอยู่ด้วยแหละไม่ใช่หรอกแต่ถ้าจะมุดก็มุด <laughs> เพราะว่าแม่งมาแล้วแม่งมีเกาะแล้วเนี่ย
เฮ้ยลุงมันคนเดียว
เพื่อนอยู่ที่บ้านพี่เพื่อนอยู่ที่บ้าน มันไปแล้วมันไปแล้วมันไป
โอ้ยมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
ตามตามตาม โอ้โหไม่ถึงวะเนี่ยโคตรไกลผีมาแล้ว
อุ้ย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  อุ้ยมาดิอุ้ยกูล้มโอ้โห วางหลังวางหลัง
มัน faster ไปแล้ว faster ไปแล้ว มันวิ่ง the fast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  ป่ะ the fast ป่ะ
เออไอ้สัส
ศพใครวะเนี่ย
มันต้องมาเก็บศพเพิ่มอีกป่ะ
เอ้าไม่ใช่มันหมดแล้วเหรอเมื่อกี้เนี่ย
เออวางหมดแล้วนี่หว่า
ตรงนี้มีไฟไหม เอ้าเราอยู่ในวงนี่หว่า ไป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  เฮ้ยนี่มัน
ไปไปไปเหมารถ ไปฟังว่าพี่เตย ไปไปไปเหมารถ
บอกเลยนะว่าวันที่2บอลไม่อยู่นะ
ไปไหนอ่ะ
วันที่2คือพรุ่งนี้ใช่ไหมวันนี้วันที่1แล้วเนาะ
ใช่
พอดีว่าซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งมาแล้วตอนจบ
อะไรวะวันหนึ่งมันกี่ชั่วโมงบอสไหนพูดดิตอนจบมันกี่ชั่วโมง
มันก็ประมาณชั่วโมงแหละแต่ว่ากูดองไว้4ตอนไง
สี่ตอนก็ 4 ชั่วโมงไงบอสก็ดูกลางวันสิเพื่อนเอ๊ะ
ดอง มันไม่ได้ไงกลางวันมันเป็นเวลานอนก็คือต้องแบบว่าดูหนึ่งตอนแล้วก็พักดูหนึ่งตอนแล้วก็พักพักมีรสปูอัด
มี มีด้วยเหรอวะด
รู้เรื่องได้ยังไงมึงดูรู้เรื่องต่อเนื่องได้ไงวะ
ู ดูแล้วดู
เอาก็ต้องดูรู้เรื่องสิ
เวลากูดูหนังแล้วแม่งไม่เคยพักเลย
มันต้องพักบ้างแก่แล้วมาราธอนอะไร
เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยดี
อืมหมวกเกาะสามมีแล้วมีกันหมดแล้ว
พวกมึงต้องเข้าสู่วงการเกาหลีกันได้แล้วเรารับรองว่ามึงจะลืมซีรีส์เมกัน
เป๋าสาม
ฮะ
เออ ตึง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 
เกมบอลมาไงวะ
อามีอามีอาโมอากินโตละกะกะโม
ไม่ได้
ใช่ไหมไม่ใช่เหรอ เออ
เปล่า
ไม่ได้ยินอะโตเกียวดิฟอะ
เออ เดี๋ยว
เฮ้ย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 
โทโบหมดโทโบหมด
เฮ้ยคน
ชนแม่งชนแม่งเลยชนแม่งเลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวลง เฮ้ยดูมันกลางตีดิดูมันกลางตีดิ พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ พี่ตะแกนหน่อยดิ
ตรงนี้ตัวนั้น โอ้ยเยอะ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 สแกนไปแล้ว
ฝั่งไหนอ่ะ
มันมีสแกน
เฮ้ยทำไม
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังมีอีกข้างหลังมีอีก
ไอ้ตีที่เราจะตีล่อมันโดดนี่มันเข้าวาร์ปไป
เอ้า
อันเนี้ยเนี่ยลงมาข้างหน้านู่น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 
โอเค ไกลยังนะไกลเหมือนกันนะตรงนั้นอะ
ไกลไกล
มันหนีกัน
นู่นนู่น
ไอ้นี่มัน
ยังไม่โดนเลย
หนีแก๊งโตเกียวดิฟเราเลยเหรอ มันมีจักรยานจอดอยู่อะ นั่นไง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 โดนว่ะโดนว่ะโดนหนึ่งนัดว่ะ
ยิงมาจากบนเขา
ถ้าเราสไลด์ไปหามันเราตายเหมือนกันนะเนี่ย เป็นการฝึกความแม่นว่ะการฝึก
เฮ้ยหลัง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 ไอ้ทางวับทางวับ
มัน กลับมาอ่ะมันกลับมาอ่ะ
เออ
เจ็บไปดิเจ็บไปดิเจ็บไปดิโหหน้าก็มีหลังก็มีเอาว่ะ เอ้ยมันโดนเหมือนกันเหรอ
โดนโดนโดนก่อแตก ก่อกูก็แตก
ระเบิดหมดแล้วอะเอ้ยมันล้มเหรอ
ใช่พี่ยิงล้มตัวหนึ่ง
สวยพี่สวย เดี๋ยวขอเดี๋ยวเอาระเบิดก่อน สวยครับเอ้ยทางขวาใครอะเอ้ยพี่ทางขวาใครอะ
โอเคกูบอกว่า เอ้ยมันเข้าวับ โอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
เดี๋ยว
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
ไม่ได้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 อย่างนี้ไม่ได้
เฮ้ยหลัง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 บนข้างบนข้างบน
ขอปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
ข้างบนเนี่ยมันเล็งอยู่ไอ้หุ่นยนต์เนี่ยโดดไปแล้วโดดไปแล้วโดดไปหามึงแล้วบอส
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ รู้ได้ยังไงอะรู้ได้ยังไงอะ
พี่เตยพี่เตยเตยตรงไอ้บอส
โคตรนัวว่ะ
ไอ้ที่ยิงกับมัน
กำลังซ้อนเลยอะไม่กำลังซ่อนไม่กำลังซ้อนอะไรวะ
แหมมึงซ่อนอยู่ในบ่อไม่มีใครรู้บ้าง